นายพลดูเลยสวัสดีครับคลิปที่แล้วก็พูดถึง สิบสอง โครงการ รถไฟนะครับ ทั้งรถไฟฟ้า รถไฟทางคู่นะครับคลิปนี้ ก็มีข่าว ความคืบหน้าเกี่ยวกับรถไฟเหมือนกันนะครับเป็นรถไฟ เอ่อเป็นแผนแม่บทรถไฟฟ้าฉบับที่สองเข้าคณะรัฐมนตรี สิบเก้า สาย หกแสนล้านสร้างทันทีสี่สาย ขยายสีแดงสีน้ำตาลนะครับสีน้ำตาลนี่ยังไม่ลงมือดำเนินการนะครับ คมนาคมพร้อมเสนอแผนแม่บทรถไฟฟ้าฉบับที่สอง เข้าคณะรัฐมนตรี สิบเก้า สายเข้าคณะรัฐมนตรี สิบเก้า สาย สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร หกแสนล้าน สร้างทันทีสี่สาย ขยายสายสีแดงรังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตตลิ่งชันศิริราช กับสีน้ำตาลตัดมิชชิ่งลิงก์ออกก่อนนะครับไปศึกษาใหม่ก่อนนะครับ กระทรวงคมนาคมเตรียม นำผลการศึกษาเพื่อพัฒนาแบบจำลองการคาดการณ์ความต้องการเดินทาง ด้วยระบบรางและการพัฒนาโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนทางรางในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล พื้นที่ต่อเนื่องระยะที่สองนะครับของกรมขนส่งทางราง รายงานที่ประชุมคณะรัฐมนตรีทราบ และกำหนดแนวทางการดำเนินงานตามผลการศึกษาต่อไป หลังจากผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกซึ่งมีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับโดยระยะที่สองนี่นะครับมีทั้งหมดสี่กลุ่ม มีทั้งหมดสี่กลุ่มหลัก จำนวนรถไฟฟ้าเส้นทางหลักทั้งหมดสิบเก้าสาย หรือสิบเก้าเส้นทางนะครับ ระยะทางรวมสองร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรวงเงิน ห้าแสนแปดหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้า แสนล้านบาทเมื่อรวมกับโครงข่ายรถไฟฟ้าที่เปิดบริการปัจจุบันแปดสีแปดสายสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตร และที่กำลังก่อสร้างก็มีสายสีม่วงใต้นะครับ ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร สายสีชมพูช่วงต่อขยาย สองจุดแปด กิโลเมตรช่วงเมืองทองธานีนั่นนะครับผมสีส้ม สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรจะเพิ่มโครงข่ายรถไฟฟ้ารวม ห้าร้อยแปดสิบสี่จุดสาม กิโลเมตรสำหรับสี่กลุ่มได้แก่กลุ่ม เอ หนึ่ง เส้นทางที่มีความจำเป็นมีความพร้อม ดำเนินการทันทีสี่เส้นทาง ระยะทางรวม ห้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่ กิโลเมตร วงเงินลงทุน หกหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทประกอบด้วย กลุ่ม เอ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง รถไฟฟ้าสายสีแดงรังสิตมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตระยะทาง แปดจุดแปดสี่ กิโลเมตร วงเงิน หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท ที่สร้างได้ทันทีนะครับ สอง รถไฟฟ้าสายสีแดง ตลิ่งชันศาลายา ระยะทาง สิบสี่จุดแปดศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท สาม รถไฟฟ้าสายสีแดงตลิ่งชันศิริราช ระยะทาง ห้าจุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน สี่พันหกร้อยสิบหก ล้านบาท สี่ รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลแครายลำสาลีหรือบึงกลุ่มนะครับ ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท กลุ่ม เอ สอง นะครับ เส้นทางที่มีความจำเป็นต้องเตรียมความพร้อมก่อน ก่อนดำเนินการนะครับภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับมีอยู่ หก เส้นทาง ระยะทางรวม หกสิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง กิโลเมตร วงเงินรวม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ประกอบด้วย หนึ่ง รถไฟฟ้าสายสีแดง บางซื่อหัวลำโพง ระยะทาง ห้าจุดเจ็ดหก กิโลเมตร วงเงิน สองหมื่นห้าพันห้าร้อยห้า ล้านบาท สอง รถไฟฟ้าสายสีเขียว สนามกีฬาแห่งชาติยศเส ระยะทาง หนึ่งจุดสองศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน สามพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท สาม รถไฟสายสีเทา วัชรพลทองหล่อ ระยะทาง สิบหกจุดสองห้า กิโลเมตร วงเงิน สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท สี่ รถไฟสายสีเขียว บางหว้า ตลิ่งชัน ระยะทาง เจ็ดจุดห้าศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสาม ล้านบาท ห้า รถไฟสายสีแดง วงเวียนใหญ่บางบอน ระยะทาง สิบสองจุดสองศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน หกหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท หก รถไฟฟ้าสายสีเงิน บางนาสุวรรณภูมิ ระยะทาง สิบแปดจุดสามศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท กลุ่ม A หมดไปแล้วนะครับ มีอยู่หกสายเนาะ กลุ่ม B เส้นทางที่มีศักยภาพ พิจารณาความเหมาะสมอีกครั้งนะครับ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็มีอยู่ เก้า เส้นทาง ระยะทางรวม หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสามห้า กิโลเมตร วงเงิน สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท ประกอบด้วย หนึ่ง รถไฟสายสีฟ้า ดินแดงสาทร ระยะทาง หกจุดเจ็ดศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท สอง รถไฟสายสีเทา พระโขนง ท่าพระ ระยะทาง ยี่สิบจุดหกศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน สามหมื่นห้าพันหกร้อยสอง ล้านบาท สาม รถไฟสายสีเทาลำลูกกาวัชรพล ระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท สี่ รถไฟสายสีเขียวคูคตวงแหวนรอบนอก ระยะทาง หกจุดแปดศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ห้า รถไฟสายสีเขียวตลิ่งชันรัตนาธิเบศร์ ระยะทาง สิบจุดห้าศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท หก รถไฟสายสีแดงหัวลำโพงวงเวียนใหญ่ ระยะทาง สามจุดสี่ห้า กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท เจ็ด รถไฟฟ้าสายสีเขียวเคหะตำรุ ระยะทาง เก้าจุดห้าศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท แปด รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน บางแคพุทธมณฑลสายสี่ ระยะทาง แปด กิโลเมตร วงเงิน สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท เก้า รถไฟฟ้าสายสีแดง บางบอน มหาชัย ปากท่อ ระยะทาง ห้าสิบห้าจุดสามศูนย์ กิโลเมตร วงเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท กลุ่ม B นะครับหมดไปแล้วครับ กลุ่ม B มีทั้งหมด เก้า สายรถไฟฟ้านะครับ กลุ่ม C Feeder ยี่สิบเจ็ด เส้นทาง ระยะทาง สามร้อยสี่สิบสามจุดเจ็ด กิโลเมตร ทั้งนี้ระยะที่สองนะครับ หรือว่า แมป สองเนี่ย ยังไม่ได้บรรจุในโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง ช่วงบางซื่อพญาไทมักกะสันหัวหมาก และบางซื่อหัวลำโพง นะครับ ไว้ในแผนนะครับ ก็ตัดออกไปก่อนนะครับ Missing Missing Line เขาบอก Missing Line นะตัดออกไปก่อน ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในแผนนะครับ ตัดออกไว้พิจารณาทีหลังก่อนนะครับ เนื่องจากกระทรวงคมนาคมมีข้อสั่งการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้การรถไฟแห่งประเทศไทย พิจารณาทบทวนผลการศึกษาและออกแบบรายละเอียดใหม่นะครับ เพื่อให้โครงการเป็นปัจจุบัน เนื่องจากเป็นผลการศึกษามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อมูลไม่เป็นปัจจุบัน เบื้องต้นจะของบประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จ้างที่ปรึกษาทบทวนผลการศึกษาและออกแบบรายละเอียด เมื่อโครงการมีความพร้อมและผลการศึกษาพบว่าคุ้มค่านะครับ การลงทุนจะนำมาบรรจุใน เอ็ม แมป สอง ต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชมแนะนำ นายพลดูเลย คอมเมนต์มาพูดคุยกับนายพลดูเลยได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ